ในสถานการณ์การสู้รบ อย่างที่กล่าวมาเนี่ยเราจะจัดการอย่างไรเพราะว่ามันมีส่วนเกี่ยวพันอยู่กับประเทศไทย เรื่องของชายแดนติดกันนอกจากนั้นยังเป็นเรื่องของการขอใช้สนามบินพาณิชย์ของไทยที่จะขนย้ายผู้อพยพ นะครับที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบจากฝั่ง ของรัฐบาลทหารเมียนมานะครับในการที่จะส่งเครื่องบินนะครับมารับครอบครัวข้าราชการครอบครัวทหารของเขาออกไปเรื่องนี้จะไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิธานวัฒนายากรนะครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและก็ด้านความมั่นคงสวัสดีครับอาจารย์ปณิธานครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุปันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับถ้าจะมองถึงสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ประเทศไทยเราจัดวางความสัมพันธ์ได้ดีหรือไม่ฮะอาจารย์ครับ
โดยโดยหลักการก็ถือว่า เรา พยายามหาสมดุลที่พอดีพอดีได้พอสมควรนะครับ
ครับ
แต่ว่าโดยหลักปฏิบัติ
ฮะ
ถ้ามองจาก จุดยืนของคนไทย ออกไปนอกประเทศก็ยังมองว่ามีปัญหามีข้อกังวลอยู่หลายเรื่องนะครับเรื่องของการ
ฮะครับ
ทำงาน อย่างเช่นเรื่องของการเข้าออกของกลุ่มบุคคลที่อาจจะต้องขอผ่านแดนเราเป็นต้นอย่างที่เป็นกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อวานเมื่อวานซืนนะครับ
ครับ
หลายคนก็ยังต้องการความชัดเจนอยู่นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมนะครับสถานการณ์จะอยู่กับเราอีกสักพักใหญ่นะครับคุณสุปันการ
ฮะครับ
ต่อรองเมื่อคืนระหว่างกลุ่มกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ซึ่งจริงๆก็ควบคุมพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
ฮะ
กับ ทางคณะ ผู้เจรจาต่อรองนะครับที่จะ เปลี่ยน ข้าราชการทหารข้าราชการ ที่ทำงานให้กับรัฐบาลเมียนมาซึ่งเป็นรัฐบาลทหาร
ครับ
นะครับให้เข้ามา ทำงานให้กับ เค เอ็น ยู นะครับกลุ่มกะเหรี่ยงนะครับ
อืม
เพื่อที่จะทำให้ด่านทำให้การค้าขายทำให้ผลประโยชน์ทำให้อู่ข้าวอู่น้ำของเขาตรงนี้เดินไปได้เนี่ยก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
ที่ไม่ ที่ไม่ประสบความสำเร็จก็ว่ากันว่าเป็นเพราะว่า ยังไม่ชัดเจนว่าใครจะได้อะไรเท่าไหร่นะครับ
อืม ครับ
เวลา เคนยูเข้ามาหรือว่ากลุ่มกะเหรี่ยงเข้ามาควบคุม ตรงนี้อย่างเต็มตัว
ครับ
นะครับแล้วก็ดันให้ทหารพม่าออกไปอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้เกิดการต่อสู้ขึ้นมาอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับหรืออีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านี้เพื่อที่จะ
ครับ ฮะ
จัดการให้ทหารเมียนมาออกไปอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับตรงนั้นก็จะทำให้เกิดบทพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่าจุดยืนของประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ตรงที่พอดีพอดีนะครับไม่เข้าไปเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือไม่ครับ
ครับ ครับ ครับอาจารย์ครับผมขอทวนข้อมูลแบบนี้ข้อเท็จจริงแบบนี้อีกสักครั้งหนึ่งก็คือว่าเพื่อกันเพื่อที่จะกันความสับสนในความเข้าใจเพราะตอนนี้รัฐบาลเองที่ออกมาแถลงข่าวนะครับห้า ห้าคนเนี่ยนะครับจากส่วนงานก็ดูเหมือนว่าจะมีความ แตกต่างกันอยู่ตอนนี้นะครับตามที่รัฐบาลทหารพม่าขอใช้สนามบินพาณิชย์ก็คือสนามบินแม่สอดของไทยที่จะเอาเครื่องบินมารับในส่วนของ หน่วยงานทหารหรือข้าราชการของเขาเนี่ยอันนี้เนี่ยเครื่องบินลงจอดที่สนามบิน แม่สอดของเราจริงอยู่ไหมอาจารย์มีมีการลงจอดไหมตามข้อมูลของอาจารย์นะครับ
ครับเ เมื่อเช้าเข้าใจว่าชัดเจนแล้วนะครับกระทรวงต่างประเทศโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศและเมื่อวานก็โดยรัฐบาลโดยท่านรัฐมนตรีก็ได้ให้ข้อมูลแล้วนะครับว่า
ครับ อ่า อ่า
มีการขอผ่าน ลงจอดนะครับด้วยเครื่องบินพาณิชย์
ครับ
นะครับแล้วก็มีการยืนยันกันแล้วว่าว่ามีการเข้าออกหนึ่งเที่ยวนะครับแล้วก็เที่ยวที่เหลือก็ยกเลิกไปก่อนนะครับ
ฮะ ครับฮะ
ตรงนี้ก็ชัดเจนแล้วแล้วชัดเจนขึ้นกว่านั้นก็คือว่า โดยโดยหลักสากลในการปฏิบัติก็มีการยืนยันกันนะครับว่าเครื่องบินที่จะเข้าออกประเทศไทย หรือว่าเข้าออก ผ่านแดนไทยเพื่อไปขึ้นเครื่อง
อ่า
ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
มีอะไรบ้างนะครับที่จะต้องขนย้ายมีอะไรบ้างที่จะ
อืม
นำขึ้นเครื่องบินหรือว่าอยู่บนเครื่องบินนะครับแล้วก็มีใครบ้างนะครับมันเป็นหลักสากลอยู่แล้วว่า
ครับ
บุคคลเหล่านี้เป็นใครก็สรุปออกมาโดยการชี้แจงว่าเป็นเครื่องบินพาณิชย์เป็นเครื่องบินพลเรือนนะครับแล้วก็มีเอกสารของทางราชการนะครับไม่มีอะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการทางการทหารหรือว่าไม่มีบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการทหารอันตรงนั้นก็เป็น
อืม ครับ อ่า ครับ อืม ครับ
ข้อเท็จจริงส่วนหนึ่งนะครับซึ่งต่อไปก็คงจะมีการ ยืนยันกันอีกนะครับตรวจสอบกันอีกครับคุณสุปันครับ
ครับอาจารย์ครับใน นิยามคำว่าการช่วยเหลือตามมนุษยธรรมเนี่ย ประเทศนะครับตัวกลางซึ่งเป็นเสมือนกับพื้นที่กันชนเนี่ย สามารถจะเข้าไปตรวจสอบในในการปฏิบัติการได้ไหมอาจารย์หรือว่าดูจากการที่รับแจ้งข้อมูล นะครับในการช่วยในการดำเนินการช่วยเหลือแค่นั้นไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยว่าอย่างที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ กลุ่มคนเครื่องบินที่ลงจอดเนี่ยมีอาวุธเข้ามาด้วยหรือไม่หรือมี กองกำลังเข้ามาติดมาด้วยหรือเปล่าหรือแม้แต่คนที่อพยพออกเนี่ย ในส่วนนี้ใช่ผู้ ใช่ในส่วนของผู้อพยพ ที่ต้องการอพยพออกจริงหรือเปล่าแบบนี้เราเข้าไปสามารถตรวจสอบในเชิงปฏิบัติการได้ไหมครับอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะเอาหลักผลประโยชน์ของชาตินะครับเป็นหลักเราจะทำอะไรได้หลายอย่างนะครับแม้แต่
อ่า อืม
เรื่องของข้อตกลงที่เราตกลงไปแล้วเนี่ยหลายประเทศก็
ครับ
มองว่าเพื่อผลประโยชน์ของชาติตัวเองนะครับข้อตกลงบางอย่างก็อาจจะต้องยกเลิกไปนะครับหรือว่าการเป็นภาคีต่างๆถ้าจำเป็นก็อาจจะต้อง
ครับ อืม
ปฏิเสธไปนะครับตรงนั้นก็ก็ในโดยหลักปฏิบัติทำได้อยู่แล้วนะครับเพราะเราเป็นประเทศอธิปไตยแต่
ครับ อ่า
แต่ประเด็นที่สองคือถ้าไม่ต้องไปทำอะไรผิดกติกาสากลไม่ต้องไปทำอะไรที่จะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภาพรวมนะครับก็ทำอะไรตามขั้นตอนตามปกติได้อย่างเช่นกรณีนี้นะครับสามารถที่จะ
อ่า ครับ
ยืนยันตามช่องทางปกติในการเข้าออกนะครับได้ไม่ยากตามกฎการบินนะครับตามเรื่องของการเข้าออกผ่านแดนก็ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมอย่างเช่นการบุกขึ้นไปตรวจค้นเนี่ย
อืม อืม
โดยปกติแล้วก็จะไม่ทำกันนะครับถ้าไม่
อ่าครับ
ฉุกเฉินจำเป็นจริงๆว่าทำไปแล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อการทูตนะครับ
อืมครับ
แล้วต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่ถ้าจะเป็นจริงๆอย่างเช่นถ้ามีกรณีที่เราเชื่อว่ามีอาวุธจริงๆนะครับ
อ่าครับ
ว่ามีบุคคลซึ่งเป็นภัยต่อความมั่นคงของเราเนี่ย นะครับเราก็สามารถปฏิบัติการได้ครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาลแล้วก็การตัดสินใจเหล่านี้ก็อาจจะต้องแจ้งขออนุญาตประชาชนแจ้งให้ประชาชนทราบระหว่างปฏิบัติการแล้วก็มาเปิดเผยรายละเอียดให้กับรัฐสภาหลังปฏิบัติการเป็นต้นอันนี้ก็เป็นระบบปกตินะครับคุณสุปันไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องอะไรใหม่ในทุกระบอบ
ครับ ครับ อ่า
การเมืองประชาธิปไตยหรือไม่ก็มีเรื่องเหล่านี้ครับ
ครับ ครับจะได้ รบกวนอาจารย์ทำความเข้าใจกับในกลุ่มมวลชนของคนที่ติดตามเรื่องนี้เราต้องมองว่ามีการมองแตกต่างนะอาจารย์แล้วทุกคนก็บอกถ้าเราไม่ตรวจค้นได้เนี่ยมันจะมีความชัดเจนได้ยังไงว่าจะขนกองขนอาวุธมาให้ในส่วนของทหารของตัวเองในการสู้รบหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมีปัญหากับชนกลุ่มน้อยนะครับก็เลยต้องยึดกติกาหลักการอาจารย์ครับในส่วนของสื่อมวลชนของไทยเองเนี่ย ในการที่จะติดตามนำเสนอข่าวนี้ควรจะต้องระมัดระวังเรื่องใดบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับก่อนจะไปตรงนั้นหลายท่านคงคงอาจจะ ไม่ทราบหรือลืมไปแล้วนะครับว่ากะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองกำลัง
อ่า
กะเหรี่ยงนะครับ เอ็น แอล เอ เนี่ยเซ็นข้อตกลงสงบศึกกับทหารเมียนมาแล้วก็แบ่งการทำงานแบ่งผลประโยชน์กันอยู่แล้วนะครับในพื้นที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นศัตรูเป็นเชลยศึกอะไรกันอย่างที่หลายคนตั้งข้อสงสัย
ครับ
นักนะครับในอดีตแล้วก็แต่ในปัจจุบันความต้องการที่จะครอบคลุม
อ่าครับ
พื้นที่ควบคุมพื้นที่ของกะเหรี่ยง หรือว่าที่เราเรียกว่าสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงนี่ก็ชัดเจนในเมื่อทหารเมียนมาอ่อนแรงลง
อ่าครับ
นะครับเขาก็เข้ามาควบคุมพื้นที่แล้วก็ขอให้
ฮะ
นายทหารหรือว่าบุคลากรของรัฐบาลพม่าปัจจุบันออกไปนะครับตรงนั้นก็เป็นการ
ฮะ
จัด เป็นการตกลงกันด้วยดีพอสมควรนะครับที่เหลือที่จะเจรจาเพิ่มเติมก็คือฝ่ายไหนที่ยังไม่ยอมแล้วก็ฝ่ายไหนที่จะกลับมาทำงานให้กับสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่ากะเหรี่ยง
ครับ
เค เอ็น ยู ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้น มันก็อาจจะไม่ได้ซับซ้อนมากนักว่า
ครับ
ในในเครื่องบินที่เข้ามานะครับมีเชลยศึกหรือไม่นะครับเพราะว่า
อืม ครับ
สถานการณ์จริงอาจจะไม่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 ได้เกี่ยวข้องตรงนั้นโดยตรงแต่ยังไงก็ดีนะครับเราเป็นเจ้าของประเทศเราก็ต้องดูแลนะครับความเรียบร้อยให้เป็นไปตามกติกานะครับตามกฎ
ครับ
ระเบียบนะครับตรงนั้นก็ก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เนี่ยนะครับก็เคยอาศัยอยู่เมืองไทยนายพลโบเมียคุณฟันคงจำได้นะครับ
อ่าครับผม
มาเสียชีวิตที่เมืองไทยนี่เองนะครับผู้นำคนแรกๆหลังได้รับเอกราชนะครับแล้วก็เลขาธิการของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงก็เคยถูกลอบสังหารที่แม่สอดเมื่อหลายสิบปีก่อนทั้งหมดเหล่านี้
อ่าครับจำได้อาจารย์ อ่าครับ
เราต้องเตือนความจำว่าอย่าประมาทนะครับการ
อืม
ดูแลกลุ่มเหล่านี้ในการผ่านแดนหรือว่า
ครับ
ในการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับ
อ่า ครับอาจารย์แวะมาตรงนี้ก็ดีอาจารย์ผมขออนุญาตไปต่อตรงนี้สักนิดหนึ่งการจัดวางความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลทหารพม่ากับ กองกำลังของชนกลุ่มน้อยซึ่งเปรียบเสมือนรัฐกันชนของไทย นะครับตั้งแต่อดีตมาเนี่ยถ้าจะมองถึงในเงื่อนไขตรงนี้เนี่ย ในสถานการณ์นี้เราคิดว่าเราจัดการ ในเรื่องความสัมพันธ์ได้ได้ได้ลงตัวไหมอาจารย์ทั้งสองฝ่ายนะครับอาจารย์
คำถามนี้ก็ถูกถามไปยังรัฐมนตรีต่างประเทศเมื่อเช้านี้นะครับคุณสุปันคงเห็นคำตอบแล้วนะครับอ่าก็เป็นหนึ่งในคำถามสำคัญนะครับว่าเอ๊ะ
อืม ครับ
เราทำแบบที่จีนทำหรือไม่เขาไปสถาปนานะครับความสัมพันธ์ในรูปแบบสมัยใหม่นะครับเข้าไปช่วยบริหารจัดการแล้วก็ได้ประโยชน์ในขณะเดียวกันก็มีผลข้างเคียงตามมาเยอะในเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
ครับ อ่า
คนจีนที่อยู่ในรัฐฉานเป็นต้นนะครับแต่เขาก็สร้างรัฐกันชนสมัยใหม่แนวกันชนแล้วก็ควบคุมนะครับหลายๆกลุ่มไม่ให้กระทบกระเทือนต่อ
ครับ อืม ครับ
ผลประโยชน์ของเขาหรือว่าต่อความมั่นคงของเขานะครับเมื่อต้นเดือนมีนาว่ากันว่าจีนได้ขอเชิญนะครับใช้คำว่าขอเชิญก็ได้นะครับไม่ต้องใช้คำว่าเรียกนะครับขอเชิญทุกฝ่ายรวมทั้งทางฝ่ายทหารเมียนมาไปคุยกันที่คุนหมิงแล้วก็ทำข้อตกลงอย่างไม่เป็นทางการที่เราเรียกว่าข้อตกลงคุนหมิงนะครับว่าจะทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างใครจะรบกับใครใครใครจะเอาศึกเข้าบ้านอะไรแบบไหนได้ไม่ได้ยังไง
อ่า ครับ อ่าครับ อืม
มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตะลึงพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ทำให้เกิดเสถียรภาพขึ้นมาตรงนั้นอย่างไม่น่าเชื่อคำถามนี้ก็ถูกถามว่าเราทำอย่างนั้นได้ไหมนะครับคำตอบก็คือว่ายากน่าจะยากนะครับเราไม่ใช่จีน
อืม ครับอาจารย์ ครับ อ่า อืม
นะครับแต่ว่าหลักการของจีนเนี่ยเราก็เอามาใช้หรือว่าเราก็ใช้หลักการของเราอยู่แล้วที่คล้ายๆกันก็คือว่าเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกฝ่ายแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้แต่ละฝ่ายมาดึงเราเข้าไปสู่ความขัดแย้งแต่ว่าในผลกลับกันคือว่าทุกฝ่ายก็มองว่าเราเป็นที่พึ่งนะครับแล้วก็ต้องการให้เราประสานงานต้องการ
ครับ
เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเราชั่วคราวหรือว่าถาวรก็อันนี้ก็ทำให้เรามีปัญหาอีกแบบนึงครับคุณสุปันครับแต่ว่า
ครับ
สมดุลตรงนี้เนี่ยนะครับที่จะ ทำให้เราไม่ต้องเข้าไปเป็นความขัดแย้งกับใครกับกลุ่มไหนเนี่ยจะต้องขยับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่น
ครับ
คือตอนนี้สถานการณ์สู้รบเข้มข้นขึ้นนะครับถ้าเราจะอยู่เฉยไม่เข้าไปช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม
อ่า
ในโครงการระเบียงมนุษยธรรมนะครับก็เหมือนกับว่าเรา
ครับ
ตามสถานการณ์ไม่ทันใช่ไหมครับแล้วก็อาเซียนซึ่งพึ่งพาเราเป็นประเทศเดียวนะครับที่ขณะนี้ทำตามฉันทามติในการปฏิบัติจริงๆเลยนะครับ
อ่า ครับ
ประเทศอื่นๆก็ได้แต่ให้กำลังใจอยู่ข้างนอกอาจจะสนับสนุนเงินเสบียงแต่เราเนี่ยครับเข้าไป
อ่า
แจกจ่ายเวชภัณฑ์แล้วนะครับให้กับ
ครับ
พื้นที่ตรงข้ามกับแม่สอดตอนนี้เขาสถานการณ์ผกผันมากขึ้นครับประชาชาติมีรายงานว่าคนทะลักออกมาจากบ้านตัวเองมากขึ้นเราก็ต้องเข้าไปเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้มันอาจจะสวนทางกับความรู้สึกแต่ว่ามันเป็นการดำเนินการเชิงรุกเพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับคนไทยในอนาคตที่จะถึงข้างหน้านี้ครับ
อืม ครับ ฮะ ครับฮะกลับมาเรื่องของสื่อมวลชนถ้าอาจารย์ประเมินสถานการณ์และก็บทบาทของสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวในตอนนี้พอเหมาะพอดีไหมครับอาจารย์
เป็นความเข้มข้นลักษณะของสมัยใหม่ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคุณสุปันกับผมจะคุ้นเคยหรือไม่นะครับการ
ครับ
ถ่ายทอดสดออกมานะครับของสื่อส่วนตัวซึ่งกลายเป็นสื่อหลักไปแล้วนะครับในหลายสถานการณ์นะครับ
โอ้ อ่าครับ อ่า ครับ
และและเราเองก็กลายเป็นส่วนหนึ่งไปด้วยนะครับในแง่หนึ่งก็คือว่าเราก็มีเพื่อนฝูงพรรคพวกเราก็มีคนที่
อืม ครับ
คุ้นเคยอยู่ในพื้นที่ที่เขาสู้รบกันนะครับเขาก็ส่งข้อมูลออกมาทุกทิศทางนะครับเราก็ได้เห็นเพราะฉะนั้นจะต้องนั่งวิเคราะห์ดีๆนะครับตัวอย่างหนึ่งก็บอกว่าเมืองเมียวดีแตกแล้วแต่วันนี้ก็บอกยังไม่แตกนะครับ
ครับ อ่า ครับ อ่าครับ อ่า
เป็นต้นนะครับคนฟังก็อาจจะสับสนจริงๆคือเขาเข้าไปควบคุมได้มาก
ครับ
ถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็บอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
แต่ที่เหลืออยู่เนี่ยยังต้องออกแรงเผชิญหน้าแล้วก็รบกันอีกนะครับ
ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็ ตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเขาเคยควบคุมพื้นที่นี้ได้มาหลายสิบปีก่อนแล้วก็ทหารพม่าก็เข้ามาควบคุมแล้วก็มาตกลงสงบศึกนะครับ
อ่า ครับ
ในข้อตกลงเมื่อสิบสองปีก่อนแล้วตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในการควบคุมของ เค เอ็น ยู มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
ตรงตรงนี้ก็จะต้องเห็นนะครับ ข้อมูลรอบทิศก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าตื่นตระหนกตกใจครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับสุดท้ายนะครับเอาที่สะดวกนะครับอาจารย์เพราะคำถามนี้ผมก็ค้างคาใจมาระยะหนึ่งนะครับแต่ก็พอดีวันนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์ก็ขออนุญาตถามนะครับนอกประเด็นไปหน่อย สองครั้งแล้วที่เราจะได้ข่าวแบบเงียบๆนะครับแต่ก็พอจะได้รับรู้ว่า นะครับฝ่ายต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นเสมือนตัวแทนของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตัวในส่วนของต่างประเทศของจีนซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาลจีนเนี่ยได้เข้ามาใช้พื้นที่ในประเทศไทยในการเจรจาแบบปิด ตรงนี้อาจารย์มันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในพม่าหรือมัน พุ่งไปที่เรื่องของอินโดแปซิฟิกที่เคยมีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้ครับอาจารย์
โดยธรรมชาติแล้วเวลาคุยกันของมหาอำนาจถ้าเราสังเกตหรือว่ามีประสบการณ์บ้างเข้าไปร่วมวงบ้างนะครับในบางส่วนเนี่ยเราเราจะเห็นได้ว่าผลประโยชน์เขาหลากหลายนะครับแล้วก็เวลาที่เขาจะพบกันก็มีน้อยพื้นที่ที่เขาจะพบกันเป็นที่กลางๆแบบประเทศไทยก็แทบจะไม่มีตอนนี้นะครับมันเป็น
ครับ ครับ อืม
การเมืองแบบสองขั้วไปเกือบหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
สรุปคำตอบสั้นๆคือว่าเขาก็จะคุยกัน สามสี่ เรื่องตามที่นักวิเคราะห์หลายคนเห็นพ้องกันนะครับเรื่องในตอนกลาง
อ่า
กรณีนั้นก็เรื่องฮูตีเรื่องใหญ่นะครับเรื่องทะเลแดงเรื่องการเดินเรือแต่เรื่องเรื่องที่สองก็คือเรื่องไต้หวันนะครับเรื่องไต้หวันขณะนี้มีการซ้อมรบมีการวางกำลัง
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็สถานการณ์ก็ผกผันจีนก็เอาทุ่นไป
อืม
วางรอบๆนะครับพื้นที่ตัวเองอ้างกรรมสิทธิ์
ครับ
ต้องคุยกันให้ดีไม่งั้นไม่งั้นก็จะเกิดอุบัติเหตุเกิดข้อผิดพลาดสุดท้ายก็บอกคุยกันเรื่องเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับใกล้ๆเนี่ยครับ
ครับ ฮะ
ซึ่งเขาเริ่มสนใจมากขึ้นนะครับก็ก็เป็นสามเรื่องแล้วที่เหลือก็ถ้ามีเวลาก็อาจจะโอภาปราศัยคุยกันทักทายกันรำลึกถึงอดีตกันอันนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาเราอยู่ในเวทีพวกนี้มาบ้างนะครับก็ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ได้คุยเรื่องเดียวครับคุณสุปันครับ
<laughs> ครับ ฮะ ฮะ ครับ ครับ ฮะครับเอาละครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณมากที่มาร่วมพูดคุยแล้วทำให้เราเกาะติดสถานการณ์ได้เท่าทันมากขึ้นวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับต้องขออภัยครับวันนี้เวลาสั้นกว่าปกติกับคุณสุปันครับมีครับ
ครับเพราะว่าอาจารย์ภารกิจ การให้สัมภาษณ์เยอะมากวันนี้
มีงานรออยู่หลายอย่างครับ
ครับผมครับครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
กับรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอดีตอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็มีประเด็นตบท้ายเกี่ยวกับเรื่องไทยกับ เมียนมาและกองกำลัง เค เอ็น ยู เล็กน้อยนะครับนั่นก็คือในส่วนของ นะครับทางด้านของ รัฐมนตรีต่างประเทศของเรานะครับก็ ออกมายืนยันในสถานการณ์นะครับว่าเรายังอยู่ในคันลองของการดำเนินการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมนะฮะแล้วก็ตามด้วยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อแล้วก็ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลวันนี้ก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน บอกว่าในส่วนนี้นะครับรัฐบาลต้องตระหนักนะครับแล้วก็ยึดมั่นในหลักการ นั่นก็คือบอกว่าหลักของเราก็คือถ้าทุกอย่างเป็นไปตามหลักกฎหมายสากล นะครับเรื่องสิทธิมนุษยชนมีความเท่าเทียมและอธิบายได้ตรวจสอบได้ถามได้ผมคิดว่ามันจะคลายข้อสงสัยให้เป็นประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่เป็นประโยชน์กับทางรัฐบาลเองเพราะที่ผ่านมาดูเหมือนว่า นะครับการให้สัมภาษณ์ของ รัฐมาตั้งแต่นายกรัฐมนตรีมาถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดูเหมือนว่ามันยังมี ความต่างกันในด้านของข้อมูลเพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องระวังให้ดี นะฮะต้องระวังให้ดีแล้วก็บอกว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรองนายกรัฐมนตรีท่านปานปรีเนี่ย เป็นคนที่ห้าที่ออกมาพูด นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าข้อมูลจะไม่ตรงกัน เหมือนกับหลายคนที่ผ่านมาทำให้เกิดข้อสงสัยว่ามีสิ่งที่ล่ำลือกันในพื้นที่ ว่ามีคนในจังหวัดเมียวดีไปด้วยหรือไม่ มีผู้จัดการธนาคารไปหรือไม่ซึ่งตนก็ไม่ได้เชื่อ แต่ถ้าจะจบทุกเรื่องจบทุกความสงสัยรัฐบาลต้องแถลงเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็อย่างที่ท่านอาจารย์ปณิธานบอกไว้ นะครับว่ามันมีเครื่องบิน ลงจอดนะครับจากการยืนยันจากคำแถลงของรัฐเองนั้นหนึ่งลำนะครับแล้วก็มีตัวบุคคลที่เดินทางออกจากเมียวดีไปกับเครื่องบินลำนั้นแต่ไม่ได้มีการยืนยันนะครับสถานะว่าเป็นใครอะไรอย่างไรนะครับแต่อีกสองเที่ยวบินที่ขอเข้ามาเนี่ยนะครับก็ยกเลิกเพราะว่าอยู่ในการเจรจาระหว่าง ตัวแทนของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับแล้วก็ตัวแทนของรัฐบาลทหารพม่านะครับว่าจะ ทำอย่างไรให้ เรื่องของการค้านะครับตามแนวตะเข็บชายแดนไทย เมียนมามันสามารถเดินไปได้นะครับเพราะนี่มันต้องมีผู้เชี่ยวชาญหรือมีความรู้เฉพาะด้านเรื่องตม.เรื่องของ ในส่วนของ การดำเนินการตามแนวตะเข็บชายแดนไม่งั้นจะกระทบทั้งในส่วนของกองกำลังชนกลุ่มน้อยต่างๆแล้วก็รวมถึงกองกำลังของ เค เอ็น ยู เองแล้วก็ในส่วนของประชาชนคนพม่าโดยรวมเพราะว่า ในส่วนของสินค้าแล้วก็เวชภัณฑ์ในเรื่องของการ เรื่องเวชภัณฑ์เรื่องยาเรื่องอาหารต้องใช้ผ่านจุดผ่านแดนตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับ เอาละครับถึงตรงนี้เวลาหมดแล้วผมสุปารักเชื้อและทีมงานต้องลาแฟนๆรายการกันไปก่อนสวัสดีครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus